ลูกใหญ่ๆก็หมดแล้วเหลือแค่นี้ อืมหมดแล้ว เหลือสองสามลูก ด้านนี้ก็ตัดหมดแล้วกันเนี่ย แต่ก็ยังตัดไม่ได้นะ ต้องเก็บไว้ก่อน เหลือสองสามลูกนี่แหละ ไว้ลูกค้าที่เขาออเดอร์ไว้ที่ยังไม่เคยได้ ลูกนี้ล้มกองกับพื้นเลย เนี่ยหญ้ามันเยอะ มันดูแลยาก อันนี้ปลูกเพิ่มนะ เมื่อลูกค้าต้องการก็เลยจัดให้ ปีที่แล้วนี่ถอนทิ้งไปเยอะ มันเกะกะทุเรียนไง แล้วก็ดูแลหญ้ายากด้วย มองไม่เห็นต้นสับปะรดเลย เห็นแต่หญ้า นี่ปลูกแซมแซมไว้รอบบ่อ ตรงขอบบ่อ ต้นยังเล็ก ก็ปีหน้าคงทันแหละ ซุ้มนี้ก็เพิ่งจะลงแต่ก็โตไวอยู่